สร้างสรรค์มีเดียและเอกเมธาร่วมกันสร้างงานคุณภาพ
เอาเป็นไงครับลุงได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับงาน
ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 50% แล้วครับเสี่ย ส่วนฝั่งนู้นก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ
ไหนฝั่ง โน้นใช่ไหม
ครับครับ
ครับ พยายามดูความเรียบร้อยหน่อยนะเพราะทางเข้าทางออกก็รถเยอะ
ครับ
เราดู นี่ด้วย
ครับเสี่ยไม่ต้องห่วง
ครับ ในส่วนรายละเอียดจะไปคุยกับหัวหน้าสมพิษอีกรอบนะ
ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเสี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะ
ครับ อ๋อเสี่ยครับระวังหน่อยนะครับ มันเขตก่อสร้างนี่มันอันตรายครับ
โอ้
ข้าวของมันก็เต็มไปหมดเลยเยอะ
ครับ ฝากก่อนแล้วกันนะครับฝากหน่อยนะ
ครับ
กลับก่อนนะครับ
ครับเสี่ย
ครับ
เที่ยงแล้วนี่หว่า ไปกินข้าวดีกว่า
เฮ้ยไปอยู่ตรงไหนวะหาทั้งวันเนี่ย หล่นที่ไหนวะ หาทั้งวันเนี่ย ลุง เห็นทองผมไหม
เห็นครับเสี่ย
นึกว่าหล่นแถวเนี้ย
อยู่เนี่ยผมเก็บได้
ไหนดูดิ
เห็นครับเสี่ย
เฮ้ย นี่ของผมนี่
ครับผมว่า
ลุงได้มาไงเนี่ย ลุงตั้งใจขโมยเปล่าเนี่ย
ผมเปล่านะครับเสี่ยผมเก็บได้จริงๆครับผมทำงานอยู่เนี่ยเห็นหล่นอยู่
ตอนที่ผมล้มลงอ่ะ ลุงตั้งใจขโมยใช่ไหมหรืออยากเป็นขโมย
เปล่าครับเสี่ยผม กะว่าจะเอาไว้ให้เสี่ยนั่นแหละครับ
อย่ามาแก้ตัวเลย
ครับ
ตอนที่ผมล้มลงใช่ไหมที่ลุงเอาอ่ะ
ผมเปล่านะครับเสียครับผม
อะไรกันอะไรกันจ๊ะเสียงดังเอะอะอะไรกัน
ตั้งใจว่าจะ
พวกลุงคนนี้ไงขโมยทองผมตอนที่ผมล้มลง
เสียเข้าใจผิดแล้วค่ะไม่ใช่ ลุงเข้มแกโทรไปแจ้งฉันแล้ว ว่าให้เอาทองคืนเสียทีว่าเขาเก็บทองได้สงสัยจะเป็นของเสีย
ฮัลโหลหัวหน้าสมพิษครับ
ฮัลโหลลุงเข้มว่าไง
พอดีผมเก็บทองได้น่ะน่าจะเป็นของเสียบุญชัยเพราะว่าแกมาหน้างานตอนชั่วโมงที่แล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อืม
ผมตอนเนี้ยเนื้อตัวสกปรกมากเลย ผมเกรงใจแกน่ะ อยากจะให้หัวหน้าช่วยมารับทองเนี่ยไปคืนแกได้ไหมครับ
อ๋อได้เดี๋ยวฉันเข้าไปที่ไซต์งานเดี๋ยวรอฉันหน่อยนะ
ครับได้ครับขอบคุณครับ ข้าวก่อน
ฉันมาเนี่ยฉันจะเอาทองคืนเสียไงคะ
อ๋อ
เขาไม่ได้ขโมยค่ะเขาเป็นคนโทรแจ้งฉันเอง
อืม ขอบคุณมากนะลุงนะ อย่างเงี้ย ผมเข้าใจผิดขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับเสีย ถึงผมจะเป็นแค่คนงานก่อสร้าง แต่ว่าผมก็ไม่เคยคิดจะขโมยของใครครับ ผมจะหาเอาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมเองครับเสีย
ขอบคุณนะลุงนะที่เอามาคืนเสียเขา
ไม่เป็นไรครับ
โอ้เราไม่น่าเลย ลุงก็เป็นคนดีแต่จิตใจดี เราไม่น่าเข้าใจผิดเลย